ค่ะ
เสาสิบเก้าตีกอล์ฟกาซาเลกาซี่ตอนนี้บ่ายโมงแล้วตั้มที่หลุมอะไรนะ หลุมสิบ
หลุมสิบครับ
หลุมสิบนะ
สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ด
โอ้โหดอกบัวทะเลแดงเพิ่งสังเกตเนี่ยสวยมากเลยนะตั้มนะ
สวยครับ สวยมากมากเลยครับ
สวยนี่อย่าลืมมาชมนะคะ ทะเลบัวแดงที่กาซาเลกาซี่หลุมสิบค่ะหนูหนูคอสเข้าไปที่ดอกบัวเลยทั้งหมดเลยทั้งเวิร์กเลยเนี่ยนู่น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 เดี๋ยวจะออกดอกแล้วดอกบัวสีชมพูเต็มไปหมดเลย สวยมากๆนอกจากสนามสวยกรีนนุ่มแฟร์เวย์ดีแล้วยังมีดอกไม้สวยๆดอกบัวนะคะมีที่เดียวนะเนี่ยดอกบัวสีชมพูสวยมากเลยที่กาซาเลกาซี่หลุมสิบอย่าลืมมาดูนะคะ ทะเลกว้างใหญ่ขนานกับแฟร์เวย์เขียวขจีต้นไม้ก็สวยดอกไม้ก็สวย กรีนก็นุ่มเป็นพรมเลยค่ะต้องมาอุดหนุนกาซาเลกาซี่นะคะ
สวยฮะ เจ้าของก็สวย
ไอ้เจ้าของก็สวยโอ้ยขอบคุณบ๊ายบายตั้มใช้ได้ฟาดฟันกันต่อยี่สิบบาทหลุมนี้พี่จะกินเธอให้ได้เลย บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ค่ะ เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะบ่ายๆสไตล์ฟ้ากาซานบ่ายสองโมงนะคะ ตอนนี้ตีที่เลกาซี่หลุมสิบหกใช่ไหมคะหนู
ค่ะหลุมสิบหกค่ะ
หลุมสิบหกค่ะ นี่พัตเบอร์ดี้เลยนะคะหลุมสิบหกพาสี่หลุมนี้ เอ่อกรีนสวยมากแฟร์เวย์ก็สวยค่ะ หลุมนี้ challenge ที่กาซาเลกาซี่ต้องใช้ความคิดนะคะ กว่าจะเป็นเบอร์ดี้ได้เนี่ยเมื่อกี้วางแผนเลยค่ะ พอตีบน tee off นี่ เล็งเลยให้มันกระเด้งบนถนนตรงทางโค้งนะใช่ไหมใช่ไหมเกียรติใช่ไหมแคดดี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตีตกถนนค่ะแล้วมันใช้ถนนคอนกรีตกระเด้งสามครั้งแล้วมันก็ขึ้นมา on เลยเนี่ย
ค่ะ
เป็นเป็นพัตพัตเบอร์ดี้นะ
ค่ะ
ครั้งที่สามใช่ไหมเนี่ย
ค่ะพัดครั้งที่สามพัดเบอร์ดี้ค่ะ
พัตเบอร์ดี้ พี่เล็งเมื่อกี้ที่พี่เด้งถนนคอนกรีตสองครั้งพี่เล็งเด้งถนนคอนกรีตสามครั้งแล้วมันขึ้นมาเลยเนี่ยแล้วอันนี้พัตเบอร์ดี้
Challenge ยอด
ต้องใช้สมองเขาเรียก challenge ต้องมาอุดหนุนตีกันนะคะที่กาซาเลกาซี่
Challenge
challenge ค่ะ พัตเบอร์ดี้นะ
ใช้ทางลงค่ะ
ใช้ความคิดใช้ความคิด ซ้ายนะลงนะ
อืม ทางลงค่ะ
โอ้ยตกลายไปนิดเดียวพา เดี๋ยวเพิ่งหลับไปนะนะตามอะไรได้ยี่สิบบาท
อืม
เอาขึ้นมาปุ๊บเป็นเบอร์ดี้
ยี่สิบบาทเบอร์ดี้พาอันนี้ของจริงนะไม่ได้
นี่โอ้ยได้จริงอะ
ค่ะ
โกหกเลยห้ามเล่นการพนันบนหลุมกอล์ฟนะเอาคืนมายี่สิบบาทดีใจมาก หลุมสิบเจ็ดแล้วค่ะสวัสดีค่ะตอนบ่ายสักสองโมงละสบายสบายสไตล์ฟ้ากระสันนะคะหลุมสิบเจ็ดอากาศดีมากเลยอ่ะลมเย็นเย็นฝนจะตกเนี่ยแฟร์เวย์เขียวทะเลสาบน้ำใสสวยปลาดึงดังเลยภูเขาก็สวยค่ะลมแรงเลยอ่ะต้นไม้สวยมากกรีนก็นุ่มแฟร์เวย์ก็สวยนะคะอันนี้หลุมสิบเจ็ดที่ฟ้าพัดพาอันนี้จะของจริงนะไม่ได้โกหกนะดีๆนะ ทุกทีจะเบอร์ดี้หลุมนี้พับเอ้ย พาเลยนะคะเนี่ยขึ้นพาแล้วไม่ได้พับ ทุบเอ้ยลงเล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 ย กรีนดีมากสิดูที่มันวิ่งออกไปเลยค่ะเอาตัดก่อนตัดก่อน